สวัสดีครับผม สวัสดีพ่อแม่พี่น้องลุงป้าน้าอาทุกท่านนะครับ
สวัสดีจ้า
วันนี้ก็มาพ้อกันอยู่ในป่าหนองแปกนะครับ อยู่ในเขตบ้านหนองแปก ตำบลห้วยข่า อำเภอบุณฑริก จังหวัดอุบลราชธานี
แม่ใหญ่ซอยน้องนี่
มาพ้อเห็ดปวกแล้วครับ ข้ามสะพานมาก็พ้อเลย
ไอ้วินมึง ว่ามันเว้าโพดได้วิน
พุ้นนะ
นี่ นี่ นี่
พุ้น พุ้นนะครับ พุ้น ยายไปหาหนึ่งหนึ่งเดี๋ยวผมสิพาย่างนะครับ นี่ มีแต่เห็ดปวกพุ้นนะ พุ้นนะครับ ย่างบ่ดีเหยียบเด้อครับนี่ พุ้นนะ พุ้น พุ้น พุ้นนะ พุ้นนะครับ พุ้น
โอ้ย โหดพุ้น
พี่นะครับ แม่นเบิดนะครับ พุ้นนะ พุ้น ยายขึ้นไปนำโพนพุ้นนะครับ พุ้นนะ นี่แต่เห็ดปวกเบิดนะครับ เบิดนะครับ
อุ้ย หลาน
เก็บแล้วเบิ่งดอกเห็ดใส่กับน้องกูเกิล สวัสดีจ้าแน่น้องกูเกิล
สวัสดีค่ะ
อันนี้นะครับ
เก็บบ่ทันเบิดอยู่ไอ้วินเอ้ย
พุ้นนะ
นี่
วิ เห็ดสีแดง
จ้า สีแดงก็มีลูก
สีขาว
นี่เด้ เห็ดสีแดง เห็ดกอดอกหนึ่ง
กับบ่หลาย
เห็ดหยังนี่ เห็ดปวกบ่ เห็ดอะไรคะ
หลายโลอยู่เด้นะครับมื้อนี้เนาะ
เห็ดปวกขาว
อยากบ่จ้า
งามๆเลยจ้า หมู่เดียวเนาะไอ้วินเนาะ
แม่น
นี่
แต่พุ่นเดี๋ยวให้พ่อวินเบิ่ง
นะครับ
งามเลย
นี่นะครับ
โอ้โห
นี่แหละนะครับ ป่าหนองแปกเนาะน้องหนึ่งเนาะ
แม่นจ้า ว่าไงกะสะพานดิงดองแล้วเนาะไอ้วินเนาะ
แม่นโอ้ย
ยังบ่ทันเบิด ยังบ่ทันเบิด
วิน
บอกอีกเทื่อหนึ่งเด้อครับ เพราะว่านี่บ่แม่นเห็ดปวกขาวดอนะครับ นี่เป็นเห็ดปวกขาวใหญ่เนาะ มาให้พ่อเพิ่นเบิ่งเลยเนาะ
แม่นจ้ะ พุ้นน่ะ จูมเพิ่นยังบ่มีจอมดำเนาะ
แม่น
นี่เด้ ใช่เลยน้องกูเกิล สวยๆเนี่ย
นี่นะครับ
เออ
เปลี่ยนกัน
จ้า
นี่แหละครับ ผลงานที่ให้เบิ่งเก็บแล้วก็มาเบิ่งแนวนี้นะครับ ป่าหนองแปก
ตัวนี้เก็บบ่ทันเบิด
ตำบลห้วยข่า อำเภอบุณฑริก จังหวัดอุบลราชธานีนะครับผม พ่อแม่พี่น้องมีเวลาว่างก็เข้ามาเบิ่งได้ ก็สิได้ความหมานแนวนี้นะครับ พุ้นนะ
พาวิน
พูน พูนของหนู